เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลย ได้โอเค สวัสดีค่ะ โอ้คนแรกเลย น้องไตตันล่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค แล้วก็ใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าที่ร้านนะ ที่ร้าน VG card shop ก็มีขาย card game ภาษาไทยหลาย card game เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแวนการ์ด บัดดี้ไฟท์ แบทเทิลสปิริต Battle of the Lingchan EVEDEN EIDOLON POKEMON FADALGIA แล้วก็มีคุกกี้รันเบเวอร์สด้วย ใครอยากจะเล่น card game อะไร ใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ card game อะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ มี deck แนะนำไหม Vanguard Vanguard แนะนำถ้าจะเริ่มเล่นแนะนำเริ่มเล่นเป็นแวนโอเวอร์เดสไปเลยนะ โอเวอร์เดสก็มีชุดเริ่ม ชุดเริ่มเนี่ยออกมาเป็นชุดของ ดี เอส ดี นะคะ ก็ออกมาค่อนข้างจะหลายแบบเลยนะ ก็ถ้าเป็น nation หลักตอนนี้ออกมาทั้งหมด หก แบบ ก็คือ ดี เอส ดี ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์หก ก็ลองดูจากตัวละครที่ชอบก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดให้เทียบกัน ตอนนี้ถ้าเทียบกันแล้วดูแบบชุดเริ่มแล้วมีอนาคตสุดก็ดูน่าจะเป็นบาร์บซาก้าเนาะ ดี เอส ดี ศูนย์หก หรือเป็น Dragon Empire บาร์บซาก้านะ เป็นสายติดอาวุธนะคะ ติดอาวุธซ้ายติดอาวุธขวา แล้วก็จะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาเลย ก็ค่อนข้างเก่งแล้วก็ใช้ได้ยาวๆในอนาคตเลยค่ะ การ์ดไม้ตาย เดดเขาเลเคียมในกล่อง K เอ็กซ์ เค ดี ศูนย์สาม มีแยกใบไหม เลเคียมหมดแล้วใช่ปะ
ใช่
หมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว แต่ว่า เอ็กซ์ เค ดี ศูนย์สาม เนี่ยยังเหลืออยู่ รู้สึกจะมีกล่องสุดท้าย อย่าพูดว่าเหลืออยู่เลย ก็คือเหมือนได้มาเพิ่ม เออ แต่ว่าก็มีแค่กล่องสุดท้ายกล่องเดียวแหละ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งกันเข้ามาได้ ของที่มีไม่เยอะ เหลือน้อยๆแล้วเนี่ย พี่แอร์ก็จะไปล็อกสต็อกไว้ทาง VG card shop ที่เดียวนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อทางนั้นได้เลยนะ การ์ดมาสไรเดอร์คาบูโตะจะมาตอนไหน มาประมาณเดือนสิงหาคมค่ะ ตอนนี้ก็ pre-order ได้แล้ว ถ้า pre เอาไว้ก็เดี๋ยวทางร้านทยอยส่งให้นะ หลังจากของมา นิวไดมี เขาอยู่ไหมครับ ฮีโร่นิวไดมี เอ็น ที ดี ศูนย์ห้า นะ มีทั้งชุดเริ่ม ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลย แล้วก็รู้สึกฮีโร่จะมีออกของเสริมมาแล้วด้วยเนาะ กับ เอ็น บี ที หรือเปล่า หรือ เอ็น บี ที ศูนย์ห้า ก็ออกฮีโร่มาแล้วเหมือนกัน เออ ก็สามารถ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ ออกมาแล้ว เผ่ามังกรเทพมีหลายแบบหลายชุดเลย อยากได้แบบไหน มีทั้งแบบกาก้า มีทั้งแบบ เอ้ย เผ่ามังกรเทพ G Boost G Evo ของ Dragon World คาตานะเวอร์ Magic World ก็มีหลายแบบ หรือเรื่องอื่นๆก็มีนะ อยากได้แบบไหนก็สั่งกันเข้ามาได้ search รหัสชุด search ชื่อได้เลยทาง VG Card Shop นะคะ หาและไม่เจอสามารถทักมาทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือบ้านเขียวตัว L ก็ได้ คำถามแวนการ์ดพี่ถ้าอีกฝ่ายโจมตีมาแล้วผมป้องกันอีกฝ่ายได้ trigger บวก power ผมจะได้รับ damage ไหม ถ้าได้ trigger บวก power แล้ว power เกินพลังที่เราป้องกันก็เรียกว่าการ์ดแตก ก็ได้รับ damage ไปนะคะ มีร้อยอสูรไหม ร้อยอสูรมีเป็น deck จากสำเร็จเล่นได้เลยค่ะ หรือว่าชุดเสริมก็มีหลายชุดเลย อยากได้ชุดไหนก็ถามเข้ามาได้ ชุดเสริมร้อยอสูรก็มี เอส ยู บี ศูนย์สี่ เอส ยู บี ศูนย์สาม เนาะ เออ พวกนี้เอาไปเสริมได้ G Evo ของ Dragon World มีทั้งแบบเป็น deck เริ่มต้นเล่นได้เลยก็มีนะ เออ พอดีเพิ่งได้มาเพิ่มกับทั้ง เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอส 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 ศูนย์สอง อ่า ยังมีอยู่แต่เหลือไม่เยอะแล้วนะ ใครอยากได้ก็รีบสั่งกันเข้ามา หรือจะซื้อเป็น deck จะสำเร็จเล่นได้เลย หรือว่าจะซื้อชุดเสริมชุดต่างๆไปจัดเองก็ได้ มีหลายแบบเลย Vanguard ดี บี ที ศูนย์หก มาประมาณช่วงไหน ก็คือเดี๋ยว บี ที เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดือนเนี้ย ซี พี ศูนย์ห้า ออก ไม่ใช่ ซี พี ศูนย์หก ออก แล้วก็เดือนหน้า สิงหาคม บี ที ศูนย์หก ออกนะคะ อาโทล่าต้องซื้อชุดไหนบ้างถึงจะ full อาโทล่าก็มีทั้ง โอ้ แต่ เอส ยู บี ศูนย์หก ของที่ร้านหมดแล้วเนาะ มี เอส ยู บี ศูนย์สี่ เอส ยู บี ศูนย์สาม แล้วก็มีพวกการ์ดเวท การ์ดเวทสตาร์สามัญก็มีหลายใบอยู่ ฮีโร่เวอร์ควรจัดอย่างไร นิวไดเหรอ โห นิวไดฮีโร่เวอร์ยังไม่เคยติด top เลยนะ อ๋อ แต่ว่าชุดล่าสุดนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ถึงงานแข่งเลยเนาะ ก็เลยยังไม่ติด top ฮีโร่เวิร์ก็ใช้ เอ็น ที ดี โคลน เจมโคลนเคยมี deck top แล้ว เออ ดู deck ของนะคะนี่ แล้วก็เป็นแนวทางในการจัด คาบุโตะมาประมาณแล้ว deck ก็ อ่ะลอง search ได้เลย เลยก็มี หรือว่าเป็นเริ่มเล่นได้เลย มีทั้ง เอส ที ดี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ เอส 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 ศูนย์ สอง เลยนะคะ หาอะไรไม่เจอสามารถทักมาทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือบ้านเขียวตัว L ก็ได้ ร้อยอสูรเนี่ย มีแต่ deck จะสำเร็จเล่นได้เลยจำราคาไม่ได้นะลอง search ทาง VG card shop ได้เลยหรือ search แล้วราคาถูกใจก็กดลงตะกร้าสั่งซื้อ ราคาไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านไปสั่งอย่างอื่น หรือว่าลองกดดูก่อนก็ได้ทั้งราคารวมแล้วก็ค่าส่งให้ ถ้าโอเคก็กดสั่งได้เลย ถ้าไม่โอเคก็ไปปรับเปลี่ยนตามชอบได้ ผมสั่งเผ่ามังกรเทพดราก้อนเวิร์กับชุดเสริมมา โอเค สั่งมาแล้วก็ ก็จัดเล่นได้เลย เอ็นปูซา เอ็นปูซาเหมือนจะเหลือแค่ใบเดียวใบสุดท้ายอยู่ตรงนี้แหละ แบบใบสุดท้ายท้ายสุดแล้ว อ๋อ ของที่ร้านเอ๋ยหยิบออกมาแล้วใช่ไหมเอ็นปูซา เอ๋ย
อืม
เอ็นปูซา ที่ร้านหยิบมาแล้วใช่ไหม
ใบเดียวที่แขวนอยู่
ที่แขวนอยู่ยังมีเหรอ
อืมหนึ่งใบ
ไม่ใช่หยิบออกมาแล้วอ่ะ
เอาลงมาแล้วหนึ่งวันนี้ขายไปพอ
อันนี้เหมือนไม่ได้ขาย น่าจะเหลือแค่ตรงนี้
ไม่ขายอยู่ในเล่มใบหนึ่ง
น่าจะเหลือแค่ตรงนี้ใบเดียวนะ แล้วเอ๋ยเอาลงมาแล้วเอ๋ยไว้ที่ไหน
ไม่ขายอยู่ในเล่มใบหนึ่ง
อยู่ในเล่มใบหนึ่ง ในเล่มไม่ได้เอาออกมาหมดแล้วหรอ อืม ไม่แน่ใจนะว่าที่ร้านยังเหลือไหม แต่ว่าที่บ้านอะเหลือใบนี้ใบเดียว อ่ะ ใครอยากได้ก็สั่งนะ พี่แอนน่าจะล็อกสต็อกไว้ทาง VG card shop แล้ว ใบสุดท้ายนี่แหละ ถ้าผมจะเล่นดาจีเวลต้องหาอะไรบ้าง มีกล่องพร้อมเล่นแล้ว ดาจีเวล ถ้าเอาตอนนี้เลยเนี่ย ก็ฉันของของ Dark State เนาะ การ์ดอะไรประมาณเนี้ย เออ เอ็นปูซาก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าหาเอาไปใส่ deck เนาะ แล้วก็ของเสริมของดาจีเวลเนี่ยรู้สึกจะมากับศูนย์เจ็ด คำถามที่พี่แอร์ถาม แวนการ์ดโจมตีสองหมื่นสาม อุ๊ย โอ้ น้องธีรพัฒน์ส่งดอกกุหลาบให้โอ้สามดอกเลย ขอบคุณค่ะ ผม อ่า ร้อยอสูรทันเดอร์ไมล์มีเป็น deck จะสำเร็จเล่นได้เลยค่ะ ลอง search ดูก็ได้นะ ทาง VG card shop ช่องทางหลัก หรือว่าทางช่องทางอื่นๆเนี่ยก็โอเคใครอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้หลายช่องทางเลยไม่ว่าได้นะ ซึ่งทางช่องทางหลักเนี่ยก็จะมีของเยอะสุด ราคาตั้งไว้ถูกที่สุด แต่ถ้าช่องทางอื่นๆเนี่ย ส่วนลดได้บางทีก็อาจจะได้ถูกกว่าเช่นบ้านแดงไม่ใช่บ้านดำบ้านแดงก็สามารถกด ไปสั่งซื้อได้เช่นกันนะคะ วันนี้สินค้าที่พี่แอร์แท็กก็เป็นแท่งนับพลังเนาะโอ้ต้องสั่งแท่งแท่งนับพลัง <laughs> ลืมเลย เออเป็นแท่งนับพลังแบบหมุนได้นี่หมุนได้ แท่งหนึ่งหมุนได้ถึงสิบหกรูปแบบเลยนะคะนี่อันนี้ก็เป็นบวกคิได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่คิหรือว่าจะเป็นบวกพลังก็ได้นะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ก็มีแท่งที่สามารถบวกทั้งบวกลบได้ได้นะคะนี่ก็บวกได้ลบได้บวกสองได้บวกได้บวกคิในแท่งเดียวก็มีเช่นกันหรือว่าใช้กับพลังบวกหมื่นบวกคิได้ก็มีเหมือนกันนะคะ ในแท่งหนึ่งก็เป็นแท่งร้อยล้านนะร้อยล้าน Persona ได้ก็หมุนไปได้เลยนะคะบวกร้อยล้านจะสองร้อยล้านสามร้อยล้านก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่หรือว่าจะเป็นบวกได้หรือ Persona ก็ได้นะหรือว่ามีแถมบวกหมื่นให้ด้วยเนื่องจากหมื่นใช้เยอะนะก็ตามนี้เลยก็แต่ละแท่ง มีสองสีมีสีเข้มกับสีอ่อนอยากได้แบบไหนก็เลือกกันมาได้เลยนะคะแต่ก็ถ้าให้แนะนำก็แท่งที่เป็นบวกพลังบวกคีเนี่ยจะใช้เยอะสุดก็เลือกไว้สีหนึ่งส่วนแท่งที่เป็นร้อยล้านกับบวกลบเนี่ยก็จะเลือกไว้อีกสีหนึ่งก็ดีนะเพราะว่าเวลาหยิบใช้จะได้หยิบง่ายๆนะคะ อยากได้แบบไหนก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็พอกดแท็กผลิตภัณฑ์ใต้คลิปบ้านแดงเนี่ยก็จะไปโผล่บ้านส้มเนาะ แล้วก็กดสั่งทางบ้านส้มได้เลยจะสั่งสินค้าที่แท็กเอาไว้ก็ได้หรือว่าจะสั่งสินค้าที่ไม่ได้แท็กเอาไว้ก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งจะสั่งสินค้าที่ไม่เกี่ยวกับที่ร้านเลยขนมนมเนยเครื่องของกินของใช้ แผนว่าจะซื้ออยู่แล้วนะน้องๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยใช้โค้ดส่วนลดได้ตามปกติใช้ทุกอย่างได้ตามปกติจ่ายช่องทางไหน ก็ติเลยนะคะไม่เสียอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดออเดอร์สำเร็จทางช่องจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนการทำคลิปต่อๆไปได้ง่ายๆเลยก็ใครที่ plan อยากจะสั่งซื้อสินค้าอยู่แล้วก็มากดแท็กผลิตภัณฑ์ใต้คลิปนะคลิปไหนก็ได้พี่แอร์ก็แท็กไว้หมดเลยนะอื่นๆแล้วก็สั่งซื้อสินค้าอื่นๆได้เลย มี deck ความตายไหม ความตายถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีเป็น deck จัดสำเร็จเล่นได้เลยนะอืมก็สั่งกันเข้ามาได้เดี๋ยว search ให้ดีกว่าว่า ในนี้มี โอเค แล้วก็ใครอยากจะมาดูไลฟ์แบบนี้ก็มาเจอกันได้นะคะ พี่แอมมีไลฟ์ทุกวัน สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ ทางบ้านส้มบ้านแดงแล้วก็บ้านดำ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วย แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลย โอเค ใครอยากจะมาที่ร้านแวะมาได้เลยนะ ร้านอยู่ดีโอสยามพาหุรัตน์กรุงเทพนะคะ สามารถนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาก็ได้มาลงสถานีสามยอดนะ เดินข้ามถนนมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย หรือจะนั่งรถเมล์มาก็ได้หลายสายเลยนะคะ พี่แอมมีทำคลิปเดินทางมาร้านง่ายๆเอาไว้ให้แล้วก็เข้าไปดูได้ ร้านเปิดวันถึงอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงครึ่ง พรุ่งนี้มีแข่งด้วยนะ ใครอยากจะมาแข่งก็มาแข่งกันได้ พรุ่งนี้จะมีแวนการ์ดโอเวอร์เดสหรือเปล่าดูให้ให้ก่อนว่าพรุ่งนี้แข่งอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแวนโอเวอร์เดสกับอะไรเอ่ยอืมนะโอเคก็มีประกาศตารางไปให้แล้วช่องทางนะ ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ พรุ่งนี้วันที่ อ๋อไม่ใช่แข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดสนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ แล้วก็มีแข่ง ยิมแบทเทิลนะ เล็กก็ได้เลยนะคะ ก็มาแข่งกัน ตอนบ่ายสองโมงอ้อเดี๋ยวนะ แข่งโปเกมอนพรุ่งนี้เหรอ อ๋อใช่ โปเกมอนพรุ่งนี้เออโปเกมอน โปเกมอน ไม่ได้ เขายังไม่ได้แอปให้เอ่ย ก็จัดแข่งไปแบบไม่ต้องใช้ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาย้อนทีหลัง ถ้าเขากดให้ แต่ของรางวัลเรายังเหลือนี่ใช่ไหม เหมือนทุกร้านเขาก็ไม่กดให้ก็งงเหมือนกัน ไม่เป็นไร เสริมยอด robot มีชุด เอส ยู บี ศูนย์ห้า ค่ะ เอส ยู บี ศูนย์ห้า ไปเสริมยอด robot ได้ ช่วยหา deck เผ่ามังกรเทพ จี อี โว Dragon ผมไม่เห็นในตะกร้า อ่า ถ้าทางบ้านดำเนี่ยจะไม่มีตะกร้าค่ะ ก็คือถ้าเกิดจะสั่งซื้อทางบ้านดำก็กดโลโก้ด้านบนเนาะ แล้วก็จะมีขึ้นแท็บข้างล่างกดโลโก้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเข้าไปที่หน้าช่องนะคะ กดแท็บที่สองที่เป็นรูปตะกร้า แล้วก็ search หาได้เลยนะ หาอะไรไม่เจอทักมาทางข้อความก็ได้ แต่ถ้าเกิดช่องทางบ้านดำอะ search ของค่อนข้างยากก็ไปสั่งซื้อทางอื่นก็ได้ ทางอื่นค่อนข้างจะง่ายกว่าตามตรงเขาว่าไม่ให้เราตะกร้า ก็หาไม่เจอทักมาทางข้อความ แต่ว่าถ้าเกิดช่องทางหลักอย่าง VG card shop เนี่ยก็จะมีของเยอะสุด แล้วก็ราคาถูกที่สุด หาง่ายสุด search ชื่อก็ได้ หาอะไรไม่เจอทักมาทางข้อความ การประทานพร ประทานพร ไม่มีค่ะ หรืออยู่อยากรู้ไหมว่าอยู่ชุดไหน ถ้ารู้ก็เดี๋ยวพอจะดูให้ได้เนาะแต่ว่าใบนี้ไม่ชื่อไม่คุ้นเลยอ๋ออาจจะหาด้วยความความตายโอ้มีหลายแบบเลยเออมีทั้งชุดบงการความตาย ชุดความตายชาโดไดความก็ได้บัสเตอร์เบดฮิสไฮเน็ตหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้วอ๋อโอเค นอกจากจะมีแข่ง Vanguard Overdress มอเทิร์นกับ Regular Deck มีแข่ง Battle of ตลิ่งชันนะ ตอนบ่ายสามโมงโปเกมอนบ่ายสองเนาะตลิ่งชันบ่ายสามแล้วก็วันอาทิตย์ก็มาแข่งกันได้ แล้วก็ตามมาด้วยคุกกี้รันเบฟเวิร์สอ๋อเอออ่ะไม่ไม่ประกาศเพิ่มรางวัลนะ เห็นปะที่แอดส่งให้เอ่ย
อืม
คุกกี้รันเลยถ่ายรูปรางวัลอ๋อแล้วแต่เพราะว่าเหมือนรอบนี้เขาให้แจกเพิ่มเขาให้มีของเพิ่มอาจให้มาแจกเพิ่ม
จะแจกยังไงอะแจกรอบละใบ
ใช่ มันจะมีที่เป็น Challenge Pack Challenge Pack แจกแชมป์แล้วก็ Stormbringer แจก Lucky Draw
อืม